สวัสดีครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ เดี๋ยวจะอธิบาย ตัว Tool สี่จุดสอง แบบคร่าวๆให้ฟังนะครับ อันดับแรกเลยที่ อัปเดตเพิ่มเข้ามาก็คือ ฟังก์ชันย่อโค้ดนะครับตัวย่อโค้ด เดี๋ยว ขอเปิด emu แป๊บหนึ่งครับ ย่อโค้ดยังไงนะครับ ย่อโค้ดแบบ แบบที่เราทำมันนั้นกันนะครับนิ้วเช็คอันเนี้ยนี่นะครับ นิ้วเช็ค โอเค เดี๋ยวผมจะลองใช้งานให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอ ทำพิกัดไว้นะครับ โอเคนะครับ ชื่อฟังก์ชันนะครับ ตั้งค่าชื่อฟังก์ชันตรงนี้นะครับ อืมเดี๋ยวผมใช้ task ด้วย แล้วก็ใช้ย่อโค้ดด้วยนะครับจะเป็นโค้ดแบบย่อนะครับ ส่วน ชื่อภาพนะครับ สามารถใส่ได้ หลายภาพนะครับ กรณีที่เราเอาภาพเข้ามาเช็ค ในนี้หลาย ๆ ภาพนะครับ โดยที่ว่า ตัวที่ ระบุนะครับ ชื่อของภาพนะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับ เขาเขาเรียกอะไรไอ้ลูกน้ำที่มันอยู่ข้างล่างนะครับ ตัวนี้นะครับ สมมุติ ผมใส่ไป นิ้วสามนี้นะครับ เวลาที่ผม copy code ออกมานะครับ มันก็จะมีพิกัดแล้วก็ชื่อ ชื่อไฟล์ภาพแล้วก็ชื่อฟังก์ชัน ออกมาด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ นิ้วหนึ่งนิ้วสองนิ้วสามนะครับ อพอดีฟังก์ชันเช็คนิ้วเช็คของเรามีแค่สอง สองภาพนะครับ ที่ให้รับพารามิเตอร์มีแค่ ชื่อภาพสองภาพนะครับ เดี๋ยวผม ลองลบออกนะครับ เรา copy มาใหม่นะครับ จะได้แบบนี้นะครับ main delay ที่ผมใส่มาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มตรงนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยว ในคลิปเวิร์กช็อปนะครับ เดี๋ยวผมมาทำเพิ่มตรงนี้ นะครับ ก็จะเป็น ประมาณ int int delay ครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ก็จะ เอาตัว delay นี้นะครับ มาใส่ในนี้แทนอะไรประมาณนี้นะครับ เวลาที่เรากำหนด delay นะครับ อย่างเช่น เราจะกำหนด หนึ่งร้อย อะไรอย่างนี้นะครับหรือ สองร้อย สามารถกำหนด delay ภายในนี้ได้นะครับ เป็นฟังก์ชันที่เขียนมาเพิ่มนะครับ ส่วนตัว delay ตัวนี้เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาแก้ไขให้นะครับ มันจะเป็นฟังก์ชันอีกแบบหนึ่งนะครับ เราจะไม่ใช้ task แบบนี้แล้วนะครับ โอเคนะครับฟังก์ชันย่อโค้ดแบบคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ส่วน แล้วก็พอดีไปแก้บั๊กตัวนี้มาด้วยนะครับ ที่ว่า ตัวเมาส์คลิกไม่มี abort ตัวนี้นะครับ พอดีไปแก้มานะครับ ก็จะเป็น abort แล้ว delay เราจะใช้เป็นสร้างฟังก์ชันใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ bot stop ก็จะเขียนเป็นฟังก์ชันใหม่นะครับ เดี๋ยวรอดูในเวิร์กช็อป เวิร์กช็อป part ที่ สาม นะครับ ต่อไปที่อัปเดตเข้ามานะครับก็คือ ฟังก์ชัน Sample Code นะครับ อ๋อตัวนี้นะครับ โอเค แก้ให้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวขอแก้ให้เหมือนเดิมก่อนนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเราไปต่อใน เวิร์กช็อป part ที่ สาม เดี๋ยวจะสับสนนะครับ โอเคนะครับ เซฟไว้เหมือนเดิมนะครับ ตัว โค้ดตัวอย่างนะครับ ก็คือเราคลิกไอคอนตรงนี้นะครับ ลุกขึ้นมาก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะครับ Sample Code นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เยอะเลยครับอย่างเช่น เราจะต้องไม่เราจะได้ไม่ต้องเขียนโค้ดเองนะครับ เผื่อใครเขียนเองแล้วมีข้อผิดพลาดอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวลองดูครับ Simple Run Bot ซี เอส นะครับ Run Bot ซี เอส ก็คือ ตัวคลาสตัวนี้นะครับ ที่เราใช้เขียนสคริปต์นะครับ อ พอเลือกนะครับ พอเลือก โค้ดก็จะเด้งขึ้นมา โชว์แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะ Copy มีปุ่ม Copy นะครับ Copy มาวางนะครับ ก็ได้โค้ดแบบนี้มาเลยนะครับ Run bot มันซ้ำกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแก้เป็นเลขสองนะครับ เพื่อที่จะมันจะได้ไม่ต้องซ้ำกับ run bot ที่เราใช้อยู่นะครับ นี่ครับ Copy วางมาเลยนะครับ ก็คือเป็นพื้นฐาน คำสั่งก่อนที่เราจะเขียนบอท นั่นเองนะครับ จะมี เซตค่าตั้งค่าแบบนี้มาให้แบบเรียบร้อยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ นี่นะครับตัว stop bot กับตัว delay เดี๋ยวเราจะ ในเวิร์กช็อปเราจะเขียนเพิ่มตัวนี้เข้าไปนะครับ นี่นะครับมีแก้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ set delay stop bot นะครับเช็คค่า delay แล้วก็ใช้ตัวนี้แทนนะครับ เพื่อที่ว่าให้มัน ระบุโทเค็นเข้าไปด้วยใน task delay นะครับ เวลาเรากดปุ่ม stop นะครับ stop จากหน้า หน้า ยู ไอ ของเรานะครับ มันจะได้เบรกหัวทิ่มไปเลยนะครับ อ่าโอเค ตัว simple ก็จะมี simple load นะครับ load ก็คือ event load ของ form load นั่นเองนะครับ form load อืม อ่ะนี่นะครับ จะมีโค้ดแบบนี้นะครับ form load ของเราที่เราเขียนขึ้นมานะครับ ก็จะมีตัวอย่างขึ้นมานะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์ให้ด้วยว่าถ้าไม่ใช้ก็ลบออกนะครับ แล้วก็แก้ตรงไหนตรงไหนมั่งนะครับ อ่าพอดีเขียนไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ขอ พับเข้าไปนะครับ เกะกะนะครับ โหลดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะมี simple wall นะครับ wall variable นะครับสำหรับ single window emu นะครับ ก็คือสำหรับ emu จอเดียวนะครับ ตอนนี้ workshop ของเราเป็น emu จอเดียวอยู่นะครับ สำหรับ multi window ยังยังไม่ได้ทำให้นะครับ เพราะว่า workshop เราไปไม่ถึงเนาะ โอเคสำหรับ single ก็คือ wall ก็คือตัวนี้นะครับ มีเราต้องประกาศตัวแปรตัวไหนบ้างนะครับผมก็จะ เขียนไว้ให้แล้วเรียบร้อย เราก็ copy แล้วก็มาวางได้เลยนะครับ แล้วก็ button get นะครับ ปุ่ม get ของเรานั่นเองนะครับปุ่ม get ก็จะมี พวกนี้นะครับ ผมก็เขียนไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ตัวอย่างแบบคร่าวๆนะครับ จะได้ไม่ ไม่มีข้อผิดพลาดเยอะนะครับ เวลาเราเอาไปเขียนนะครับ ก็คือเอา Sample Code ตัวนี้ไปวางแล้วก็ปรับแก้ไขได้เลยนะครับ แล้วก็จะมี เมื่อกี้ปุ่ม get นะครับ แล้วก็จะเป็น timer นะครับ timer and checkbox ของ overlay นะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันออกมาแบบนี้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับให้เรา มันจะมี timer overlay แล้วก็ checkbox นะครับ ก็คือ ตัว checkbox ตัวนี้นะครับ แล้วก็ timer overlay ตัวนี้นะครับ ให้เราดับเบิลคลิกนะครับ ดับเบิลคลิกทั้ง สองอันให้สร้างอีเวนต์ก่อนนะครับ สร้างอีเวนต์ปุ๊บ แล้วเราก็ copy ตัวนี้มาวางทับนะครับ วางทับอย่างนี้ได้เลยนะครับ วางทับปุ๊บก็จะมีโค้ดออกมานะครับ โค้ดพวกนี้ออกมานะครับ ถ้าชื่อใครตั้งชื่อไม่เหมือนกันก็แก้ชื่อนะครับ ง่ายๆเลยก็คือแก้ชื่อตัวนี้ของมันนะครับ ทั้งสองฟังก์ชันก็จะใช้งานได้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เพื่อประหยัดเวลาตอนที่เราสร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับ แล้วก็มี run script bot นะครับ ใดๆก็คือมันใช้สำหรับ สร้าง emu ที่เป็นจอเดียวนะครับสำหรับจอเดียวนะครับ ตัวสคริปต์บอทก็จะเป็นยกฟังก์ชันทั้งหมดนี้มาเลยนะครับ มี start stop มาให้เลย นะครับ ก็คือ พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ปรับแต่งให้เป็นสไตล์ของตัวเองก็สามารถปรับแต่งให้เข้ากับของตัวเองได้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยครับ ส่วน สำหรับ emu หลายๆจอนะครับ สำหรับควบคุมบอทหลายจอ เดี๋ยวถ้าเวิร์กช็อปเราไปถึงนะครับ เดี๋ยวผมอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวฟอร์มโหลดฟอร์ม ปุ่ม get ปุ่ม overlay อะไรพวกนี้มันจะเปลี่ยนหมดเลยนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ เรื่องที่อัปเดตก็ ประมาณนี้นะครับ ส่วนแก้บั๊กแก้อะไรก็ แก้ไปเยอะแล้วนะครับ พวกที่โค้ด โค้ดผิดพลาด gen โค้ดผิด แล้วก็มี หลุดบ้างอะไรบ้างนะครับ พารามิเตอร์ผิดบ้างอะไร อย่างนี้ก็แก้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยว ถ้ามีบั๊กตรงไหนอีกก็รบกวน inbox เข้ามาแจ้งนะครับ เดี๋ยวจะได้แก้ให้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอ จบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ